สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปซ่อมข้าว ไปดำนา ก่อนอื่นก็ต้องไปถอนกล้า ไปหลกกล้าก่อน ได้กล้ามา เฮาก็สิเอาไปดำครับ เอาไปซ่อมนะ มีกล้า ได้กล้าสองมัดพอดีเนาะ มื้อนี้เนาะ ก่อนสิเอาไปดำ เฮาก็ตัดปลายข้าวออกซะก่อน เพราะว่ากล้าค่อนข้างยาว แล้วก็เพื่อให้กล้าเนี่ย เพื่อให้ต้นกล้าต้นข้าวเฮาเนี่ย ถอดยอดออกมาใหม่นะครับพี่น้อง ปกติทางอีสานในการตกกล้าเนี่ย สิตกไว้หม่องหนึ่ง แล้วก็หม่องดำก็สิอยู่คนละหม่องกันเนาะ ก็สิเอาไปหาบไปดำครับพี่น้องนะ สมัยก่อนก็ใช้ไม้คานหาบกล้านะ แต่ก่อนก็ใช้หาบหนึ่งก็เป็น 10 มัดพุ้น นี่สาธิตให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ อันนี้เอาใส่ไอ้จอบเสียมเฮานี่แหละครับ ก็สิหาบไปบางหม่องบางแปลงก็บ่มีหนทางเข้า ก็หาบไปข้ามท่งข้ามนาครับ จั่งได้เอามาดำเด้อพี่น้องนะ มันเมื่อยสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเมื่อยอีหลี ถนนหนทางมันบ่สะดวกนะ ก็เอามาดำ อันนี้เป็นการซ่อมข้าวครับนะ หว่านไปแล้วนะ บางหม่องน้ำมันท่วม ข้าวก็บ่ออก บางหม่องเป็นก้อนขี้ไถใหญ่ครับ เป็นก้อนขี้ไถตีบ่แตกยามแล้งเนาะ มันก็เป็นก้อน เวลาเฮาหว่านข้าวไป มันก็บ่ออก เฮาก็ต้องมาซ่อม อันนี้เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อีสานบ้านเฮา มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ